เอามาดูครับ อันนี้ตักที่ เจ็ดนะครับตักที่เจ็ด เราจะมาดูว่าประมาณกี่ตักกันแน่นะครับ บวกลบหนึ่งตักก็แล้วกัน ตักที่แปดครับ คนขับนี่ ถ้าคนอ้วนมาขับน่าจะผอมนะครับเนี่ยรถคันนี้ เพราะว่ารถมันสั่นนะครับ เวลาขับตัวก็ต้องสั่นไปด้วยนะครับ control ยาวครับ อันนี้ตักที่แปดก็แล้วกัน ประมาณแปดตักครึ่งแล้วครับ นับไปเก้าตักนะครับเมื่อกี้ก็ ครึ่งตัก รวมกันกับแปดตักครึ่งเป็นเก้าตัก รอบนี้อาจจะประมาณสิบสองตักครับ รอดูอีกสองตักครับ ว่าจะใช่สิบสองไหม โอ้ งัดแข็งได้เรื่องอยู่ครับ สิบเอ็ดแล้ว โอ้ร้อนแดดเนาะ ตักสิบสามแล้วครับนี่ ไม่ตายตัวนะครับ สักสิบสี่ตัก ยิ่งพูดยิ่งเยอะดินี่ ตักที่สิบห้าครับ มาดูว่า จะเป็นยังไงเนาะล็อกกี้คันนี้ นะครับ จัดหนักจริงๆรอบนี้ ปัดโถ เพื่อนนะ เอ้ยคนขับแห้งตัวนี้ ระวังเหนียพักเครื่องนะ นั่น จม โอ้กว่าแหนบหักเนาะเมื่อกี้เนาะมันกระแทกแรงเนี่ยแต่ว่าถ้าดิ้นก็น่าจะขึ้นครับ ก็เที่ยงแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้ก็คงจะเสร็จครับงานนี้ บริเวณนี้ ช่วงบ่ายก็ อาจจะเสร็จครับ โอ้ยบ่ถอยก่อนนอนปีเอ้ย เฟืองเร็วเกินครับ แต่ว่ามันก็ไม่ไหวแหละครับเฟืองช้าก็ไม่ไหวครับถ้าจมขนาดนี้นะ หัวหน้าเจ้า เจ้ายืดแขนยาวๆไหม ดันต่ำๆมันยังบ่หนีศูนย์ มีการบอกโชเฟอร์ความเด็ฝากไปน้ำ โอ้ แมคโครต้องมาเคลียร์แล้วครับ อ่ะดูดู เป็นยังไงเนาะ ตรงนั้นก็โคลนเหมือนกันนะครับ ฟรีหรือเปล่า โอ้ เอารถไปทรมานเนี่ย แมคโครก็ ต้องขูดออกแล้วครับผมว่าเนี่ย ขูดออกแล้วเอาลูกลังมาปูเลยน่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะว่ารถ มัน สิบสามสิบสี่ตันพวกนี้เมื่อกี้เนี่ย สิบสามตันนี่แหละ รวมน้ำหนักรถน้ำหนักบรรทุกแล้ว ซึ่งล้อเนี่ยน้ำหนักมันลงล้อก็เฉลี่ย ก็เฉลี่ยล้อหลังไปสัก โอ้เกือบจะสิบตันนะครับ มันก็จะเป็นหลักการของการกระจายน้ำหนักนั่นแหละล้อหน้ามันก็ลง ลงน้อยนะครับน้ำหนักลงแต่ว่าน้อยเพราะว่า มันบรรทุกข้างหลังเนาะ จะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดูโคมัตสึนะครับ พี ซี สองร้อยนะครับรุ่นเจ็ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดู สิบล้อก็ย้ายออกไปแล้วครับสิบล้อย้ายออกไป วันก่อนนะครับเมื่อวาน ก็ ไม่ได้ วิ่งนะครับ คือย้ายออกไปเนี่ยย้ายออกไปทำงานอื่นครับสิบล้อนะครับ ของไอ้ อะไรเป็นรถร่วมนั่นแหละแต่ว่าแบ็คโฮเขาย้ายไปก็คือเป็นเจ้าใครเจ้ามันนะ แบ็คโฮก็ของ ของไอ้ ยังวะเสียแขกนะครับ แบ็คโฮของเสียแขก ก็ย้ายออกไปแล้วรถดำก็คือต้องไปวิ่ง ที่อื่นนะครับ หรือไม่ก็ไปด้วยกันนั่นแหละแต่ว่างานนี้นี่มาเอาตอนไหนก็ได้นะครับเวลาแบบ ว่างงานเนาะ นี่สภาพแบบ อ่าเป็นโคลนก็จริงนะครับแต่ว่าพื้นข้างล่างก็คือแข็งอยู่ครับ นะ มันก็จะเป็นพื้นที่ว่าปนลูกรังนะครับเนี่ย คลิปเราก็แบบ real time นะครับ real time ก็คือถ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ นี่ ยกเว้นว่าอะไรที่ไม่เหมาะสม ก็จะประมาณนั้น นี่ อันนี้ก็คือทาง ก็ได้อยู่นะครับ ยิ่งยางใหญ่เนี่ยการกระจายน้ำหนักมันก็จะดีกว่านะที่ผมพูดถึงเรื่องยางนะ นะล้อเล็ก แรงกดมันก็ลงไม่กระจายนะครับ นี่ นี่คือรถยาง แปดสองห้านะครับ แปดจุดสองห้า เนาะ ขอบก็เป็นขอบ สิบสี่ สิบห้านิ้วนะครับสิบสี่นิ้วนะครับ ก็ยังเหลือเยอะนะครับ บริเวณเนี้ย ตรงนี้ก็เป็น ฮิตาชินะครับฮิตาชิจอดอยู่ อี เอ็กซ์ สองร้อยแล้วก็นู่นก็เป็น เสียพรครับ เสียพรก็โคมัตสุครับ อ่าสองร้อย มาร์คสามนะครับ control ยาวเหมือนกัน นี่ก็เป็นรอยของ อ่า ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไหน ไอ้หนุ่ม พี ซี สองร้อยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นรุ่นแปดนะครับเป็น control นี้เป็น ไฟฟ้าแล้ว ง่ายๆนะ ไฟฟ้าก็คือมันจะเบามือครับเวลา ก็คือ ใช้ระบบไฟฟ้าเนี่ยในการควบคุม การตอบสนองมันก็เลย ปืดปัดปืดปัดนะครับกระแสไฟฟ้าเนาะวิ่งแป๊บเดียวนะ control ลูกหมากเนี่ยโอ้ย กลัวน้ำมันไฮดรอลิกที่ไหลกลับไปกลับมาอยู่ มันก็เลยนาน ถ้าพูดถึงในส่วนของหลักการเนี่ย นี่รอยเขาหนุนไปหอดทุนแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับ